สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่แสงอรุณออโต้คาร์เต็นท์ขายรถขวัญใจพี่น้องงั้นเรามาดูรถค่ะอ้าวแต่งหน้าทำผมทำไมเฮีย บ่นขมุกขมิบนี่ซ้อมอะไรนะเฮียมีอะไรดีๆในวันนี้เหรอเฮีย หุยใครอะเฮียคุ้นๆ อ้าวเฮียไม่ตอบเพราะเฮีย ซ้อม blocking เปิดตัวอยู่ อ้าวโหเหมือนเป๊ะเลยเฮียหุ่นนะ <laughs> หยอกหยอกเฮียหล่ออยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่หายสงสัยเลยนะนี่เฮียทำอะไรอยู่ตอบหนูหน่อย
วันนี้เฮียเทพนะ ถ่ายอายุน้อยร้อยล้านเนี่ย
อ๋องี้เอง
เก็บภาพมาฝากนะครับฝากดูด้วยนะครับออกอากาศวันที่10 พฤศจิกายนนะครับปีนี้นะ ไม่ใช่ปีหน้าฝากดูด้วย ดูเยอะๆนะกดแชร์ด้วยนี่มีทีมงานถ่ายอยู่
มุกเฮียดูเลิ่กลั่กนะมีอะไรแปลกๆยอมรับมาเฮีย
โคตรเขินเลยนะปกติยืนหน้าโทรศัพท์ไม่เคยเขินเลยนะ
นั่นไง
โอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยรวนไปหมดเลย เมื่อคืนก็นอนไม่หลับกล้องมานะพี่กล้องนี่ถ่ายรูปโทรศัพท์อยู่
ก็ยังรวนอยู่
พี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านนะครับวันนี้เจอเฮียเทพอายุน้อย100 โล
อ้าวแกงตัวเองก็มาแต่นึกดีๆเกินร้อยหรือเปล่าเฮีย งั้นวันนี้เฮียมีภารกิจทำอะไรมั่งเราไปดูกัน สงสัย ก็มีฟัง เอาตั้งใจฟังนะเฮีย และก็คุย คุยอีก และก็เดิน และก็คุย และก็เดิน และก็คุยอีก และก็คุย โพสต์หล่อๆก็ต้องมีเฮีย และสิ่งที่เฮียทำมาครึ่งวันผลที่ได้ก็คือ
หิว
โอ้ยเอ็นดู
ไม่กล้ากินนี่แต่พุงป่อง
อ้าวปะโถเฮียยุคนี้ใครเขาสนพุงกัน อ่ะลุยงานต่อเลยค่ะเฮียข้าวรออยู่ ดูดีซีนแบบนี้คือจบกอง เฮียสั่งข้าวเหรอเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไหนๆเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเรียกแขกสักหน่อยสิเต็มที่เลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้โหยังไม่หายตื่นเต้นเลยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับออกอากาศวันที่10 พฤศจิกายนนี้นะครับต่อจากนักร้องหลังกำแพงนะครับช่อง Workpoint นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ YouTube TikTok Facebook นะครับพิมพ์ว่าแสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากกว่ารถมือสองได้เลยนะครับเจนครับ
จบค่ะสั่งต่อได้เผื่อด้วยนะ <laughs>